สวัสดีครับพบกับนายศิลปะนะครับในเกม LINE Rangers ครับผมการ login นะครับเมื่อเรา login ครบ 90 วันนะครับผมจะได้รองเท้าเรียวนาดฟรีๆ1อันนะครับ1ชิ้นนั่นเองนี่ไง โบ๊ะ เอารับไปแล้วนะฮะ ไปอยู่ไหนแล้ว ในนี้หรือเปล่าไม่ใช่ครับผม น่าจะอยู่ในห้องอุปกรณ์แล้วครับผมนี่ไงขึ้น N เล็กๆนะครับรองเท้าเรียวนาด7ดาวแจกฟรีนะครับผม ก็มีค่าหลบ skill นะครับต้าน skill แล้วก็พลังชีวิตนั่นเองนะครับผม ล็อกไว้ก่อน รู้สึกจะมี5ข้างนะ5ชิ้นแล้วนะ นี่ไง นับตั้งแต่ตรงนี้นะครับ เรียวนาด1 2 3 4 5 5ครับผม5อันแล้ว สุดจัดใช้บ้างไม่ใช้บ้างนะเดี๋ยวอันนี้ขอ เอ้ยมันอะไรเนี่ยลบลีกเหรอเอาใช้อันนี้ไปก่อนแล้วกัน ขี้เกียจสลับ option นะครับ เก็บพวกตั๋วคัมภีร์ไว้เยอะๆก่อนนะ เอาไว้แบบว่าไปสลับพวกแบบ จันทงจันทาเลยแล้วกัน อันนี้ว่าตีบวกพอ ตีบวกให้มันขึ้นบวก5ไปก่อนแล้วกันนะครับ ข้ามขีดจำกัดคงยังไม่ข้ามนะอันนี้ ให้มัน max ไปก่อน โอเค รองเท้าเรียวนาดแจกฟรีครับผม นี่ไง max แล้วข้ามขีดจำกัดคงยังนะหลบหลีกไปอย่างนี้แหละ ไม่ต้องสลับ off หรอก <laughs> ไม่ต้องข้ามขีดจำกัด พักก่อนอันนี้ โอเค พอมีจะใส่ให้ตัวอะไรได้มั่งไหมเนี่ย นี่ครับใส่ไม่ตรงสายแล้วกันนะ โอเคครับเดี๋ยวผมจะใส่รองเท้านะครับ ข้างนี้ที่เรารับมาล่าสุดตรงนี้เลยนะครับใส่ให้กับจอมาริมูรุครับผม ใส่ไปเลย โอเค ตอนนี้น่าจะเป็นต้าน100แล้วนะฮะ ช่องหน้ามีต้านอยู่ ช่องกลางก็ได้ต้านนะครับโอเคต้าน100นะครับหลบ skill หลบ100แล้วฮะ ต้าน100หลบ100แน่นอน ริมูรุ นี่ไงต้าน skill 100แล้ว หลบ skill 100ครับผม สวยๆใสๆฮะ ปลอกแขนเดียเน่ก็ลดแร่ไป2จุดนะฮะลดแร่เดิม30นะครับแล้วก็ option นะผมก็จะเลือกลดแร่เข้าไปอีกครับลดแร่2จุดพอนี้ น่าจะใช้แร่ไม่เยอะอยู่ตัวนี้ ตัวอื่นๆว่าไง เอลซ่า เอานี้แหละ ใส่ตัวนี้แหละครับผม พักก่อน ต่อไปนะครับเมื่อเราได้รับรองเท้ามาแล้วนะ เดี๋ยวผมจะขอทำการรับกบกันบ้าง กบในที่นี้ก็คือห้องทดลองรับนะครับ กบดำ4ตัวนะครับผมกบแดง3ตัว ที่สำคัญคือกบดำนี่แหละผมจะเอาแต่กบดำนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราปั่นเนี่ย มันอาจจะเก็บไม่หมดนะ เราต้องทำการไปแบบว่า ย่อยก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมขอย่อยก่อนนิดนึงนะฮะ ย่อยพวก นี่แหละรูนอัญมณีพวกนี้มีเยอะนะฮะ ย่อยสักนิดย่อยสักหน่อย ย่อยไปครึ่งหนึ่งครับ อันนี้ก็ย่อยไปครึ่งหนึ่งนะ ย่อยไปเยอะๆเลยนี้ ไป ย่อยไปป๊าบเลยอ่ะ ย่อยไปครึ่งหนึ่ง อันนี้ย่อยเยอะๆหน่อยไป นี่อีกอะ ย่อยไปครับ 21,000 21,000นะครับ ไม่พอว่ะ ย่อยไปก่อน 35,000ครับ คิดตั้นระดับสูงนะครับในการปั่นกระดานกบนะครับเมื่อกี้ 35,000เดี๋ยวผมขอย่อยอันนี้หน่อยแล้วกันนะครับโคตรเยอะเลย500กว่าลูก เยอะไปเปล่า อ้าวย่อยไป นี่ไง 16,000โอ้เยอะจัดเยอะจัดไอ้เขียวๆนี่ไอ้แดงๆด้วยอ่ะ ย่อยสักนิดสักหน่อยนะฮะ เกินเลยเต็มคาราเบล เอาละ แร่ม่วงครับหรือว่าคริสตัลระดับสูงเยอะแล้ว 70,000 กว่า สบาย เอาไปปั่นกระดานกบแป๊บหนึ่ง เหลือๆเลยอย่างนี้เหมากระดานตรงเนี้ยใช้ประมาณ 52,000 นะ ประมาณโดยประมาณไปลุยกัน จะเอากบ ดำนะกบดำเน้นกบดำไว้ก่อนอนาคตอาจจะทำพวกโคลัมโบP100อีกนะฮะ จะได้ตีแรงๆทีมP100ของเราจะได้เก่งกาจนะครับผม กบดำขอกบดำเยอะๆเลยเฮ้ย ออกเร็วไปเปล่า ออกเร็วแบบนี้ผมหยุดนะ ผมไม่ปั่นต่อ <laughs> ไม่เอาต่อละ พอ4รอบรู้เรื่องเลยพอนะครับกบดำ3ตัวพอทีนี้ผมจะรีฟรีนะฮะ รีฟรีครั้งหนึ่ง ขอบขาว ขอบขาวนึกว่าได้ขอบม่วง เอาแค่นั้นพอนะครับ กบดำ3ตัวสวยๆแล้วเมื่อกี้ ออกเร็วเกินนึกว่าจะออกดอกสุดท้ายอะไรประมาณนี้อุตส่าห์ไปแบบว่าไปย่อยนะ เวลาเราไปฟาร์มนะครับเวลาเราไปฟาร์มอ่ะ ก็ใช้ทีม P100 นะ ใช้ทีม P100 ไปฟาร์มแล้วมันก็จะได้ rune อัญมณีมาเยอะๆนะครับผมก็จะเอา rune อัญมณีเมื่อกี้ไปย่อย มันจะออกมาเป็นคริสตัลเนี่ยแหละเราค่อยเอามาปั่นกระดานกบนั่นเองนะครับ ส่วนแร่ขาวนะครับแร่ขาวที่ผมปั่น หมดกระดานแบบนี้นะเพราะว่ามันมี infinity ไปแล้วนะครับก็9ครับกับแร่เขียวเยอะแยะมากมาย ก็เจออะไรก็เก็บให้หมดเลยเราค่อยเอาพวกตัวพวกนี้ตัวเล็กๆพวกนี้ไปย่อยอีกทีนะ เนี่ย เราก็เอามาย่อย นี่ไงที่เราจับได้เมื่อกี้ใช่ไหม ว่องไวนี่ซินดี้ครับแล้วก็ย่อยไปดินี่ไง ได้แร่ม่วงด้วย หรือจะรอนก็มีนะเมื่อกี้ นี่ไงย่อยไปดิได้แร่เขียวด้วย <laughs> ย่อยไป โอเคครับผมเรียบร้อยต่อจากนั้นครับเมื่อเราทำการรับกบมาเราขอไปนับกบหน่อยนะ นี่ไงกบดำเอ็นเล็กๆ3ตัวนะครับ นับกบดำกันสักคู่หนึ่ง กดขายทั้งหมด44ตัวครับเกือบครึ่งร้อยแล้วนะฮะอนาคต P100 อนาคตนะ <laughs> P100 โคลัมโบเดี๋ยวจะจัดอีกสักตัวหนึ่ง เก็บให้ได้100ตัวก่อนกบดำนะครับผม ต่อไปนะครับผมจะทำการเปิดกล่องพาร์ท กดรับไปก่อนรับกดรับกดรับแค่นี้ก่อน พาร์ทนะครับแต้มพาร์ทของผมตอนนี้นะก็99แล้วนะครับ เลข94ตัวแต่ความจริงมีเกินนะครับกดที่กดรับตรงนี้นะครับ 12,000 เยอะอยู่นะ การเปิดกล่องพาร์ทนะครับใช้600แต้มพาร์ทนะครับผม จะเปิดได้กี่กล่องไม่รู้นะครับ ไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับลุย เอาละในกล่องนี้นะ อยากได้ตั๋วกาชาตั๋วกาชานะครับผมอยากได้เยอะๆเลยนะฮะ คัมภีร์ก็ได้ก็ดีแต่อยากได้ตั๋วมากกว่า เดี๋ยวเปิดให้หมดเลยนะครับ ดูซิว่า จะได้ตั๋วหรือเปล่า ได้ขนนกครับ ไป เพชรกิวครับ ตั๋วมาแล้วครับตั๋ว3ใบครับผม ไปต่อฮะ ขนนกครับ นี่ไง มาดิตั๋วมาดิ ตั๋วมาดิตั๋วอยู่ไหน ได้มา3ใบเอง ได้ตั๋วมา3ใบเอง ขนนกร้อยออกบ่อยเว้ย มา เปิดแบบรัวๆเลยละกันนะครับผม มา โอ้โหออกยากออกเย็นว่ะ ตั๋วกาชะอยู่ไหน ไปไหนไม่รู้ครับผม มาต่อ ลุยต่อ ลุยต่อโอ้โหขนนกเยอะมาก ขนนกออกเยอะแบบนี้อยากให้ผม L99 เร็วเร็วๆใช่ไหม มาแล้วครับ ตั๋ว3ใบมาอีกแล้วครับ ได้ตั๋ว2รอบนะครับ ได้ตั๋วกระชาก2รอบ แต้มพาร์ทดอกสุดท้าย เอ้ยอะไรอะ เอ้ยเครือข่ายล่มอะไรวะเนี่ย ล่มอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนดิ อ๋อแต้มบั๊กครับแต้มบั๊กแต้มบั๊ก เข้ามาอีกรอบเหลือ300เห็นปะเปิดไม่ได้นั่นเองนะครับผมเปิดไม่ได้ มันก็เลยบั๊กไปนะครับผม ก็เท่ากับว่าผมได้ตั๋วมา2รอบนะครับ ตั๋ว2รอบ ไปดูที่นี่ดีกว่า กาชา ตั๋วกาชามีตอนนี้นะครับสะสมอยู่ที่145ใบ เอาละ รอดูเลยโคลอมโบอะไรจะมานะครับผม ลุ้นๆกัน โคลอมโบมาก็จัดเลยนะ145ตั๋ว หวังว่าจะมีตัวโหดๆมาให้เล่นบ้างนะฮะ <laughs> ล่าสุดก็ได้ไก่ทองมาแล้วนะ ไก่ทองเนี่ย ออกเฉยใช้ตั๋วก็ออกได้นะครับ ID สายฟรีแบบเรานะฮะ พึ่งแต่ตั๋วอย่างเดียวนี่ไงเป็น9ดาวแล้วด้วย มา เมื่อกี้เราได้ทำการรับรองเท้า7ดาวมานะครับ ยังไม่ได้ข้ามขีดจำกัด ถึงว่าข้ามไปก็ option ก็ไม่ทำงาน option ไม่ทำงานเนี่ยเราใส่ไม่ตรงสายนะครับ option บรรทัดที่4เนี่ย มันใส่สายพลังแต่ว่าเราเอาคู่เนี่ยข้างเนี่ยรองเท้าข้างเนี่ยรองเท้าเรียวนามาใส่สายไหวพริบ option ไม่ทำงานข้ามขีดจำกัดไปก็ไม่ทำงานอยู่ดี ก็เลยเอามาใส่แบบนี้แหละใส่เล่นๆนะครับผมแต่ให้จอมานริมูรุแล้วกัน มาเดี๋ยวจะพาจอมานริมูรุที่ใส่รองเท้านี้นะครับไปตี PVP สักนิดหนึ่ง มา ก่อนเข้าไปตีนะครับดูตัวละครแล้วก็ดูเกียร์กันหน่อยแล้วกันนะฮะว่า ใส่ตัวมีตัวมีเกียร์อะไรกันบ้าง ตำนานล็อกครับ คีคุจูมอนเจชุดหน้ากากแอคชั่นแล้วก็เน็กไทเมลิโอดัสนะครับผม เฟี้ยวเลยดาบธาตุน้ำนะ ชุดธาตุไฟครับผม เนคไทธาตุไม้ใส่ไม่ตรงสายเลย <laughs> ผมก็เลยอยากได้จันทานะครับแต่ให้มันตรงสายของเขาอะไรประมาณนี้อนาคตเปิดแน่นอนจันทานะฮะ นี่ครับผม อันนี้ก็จะตรงสายหน่อยใส่ตรงสายทุกชิ้นเลยนะครับผม เนี่ย option ทำงานเกิด โอลิเวอร์บากิ ก็จะตรงสายอยู่2ชิ้นนะครับ นี่2ชิ้นนี้แหละ ส่วนนี้ไม่ตรงสายครับ option ไม่ทำงาน อันนี้ก็รู้สึกจะตรงสายอยู่2ชิ้นนะครับ นี่ครับผม ชิ้นนี้ไม่ตรงครับแต่ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่ลดแร่30สวยอยู่ แล้วก็นี่ครับพานจระเข้ครับผม ไก่ทองของเรานั่นเอง ดูเกียร์กันคร่าวๆนะครับผม ใครสนใจเกียร์ไหนที่แบบว่าไม่มีนะก็ stop ดูกันได้นะครับ นี่ ชิ้นนี้ดูตัวนี้ดีกว่าลองกางเกงนะครับกางเกงชิ้นกางเกงชั้นเยี่ยมเลโอนาร์ด ต่อไปตัวถัดไปครับ นี่ครีมครับรองเท้าแจกฟรีมาเมื่อกี้ นี่ก็ปลอกแขนเดียเน่ครับผม โยมิ อันนี้เป็นเกียร์แลสมัยก่อนกำไรชุนหลี่นะครับผม รองเท้าปีกเมฆแล้วก็กระดิ่งทองคริสต์มาส ตัวสุดท้ายครับเอลซ่าครับผม นี่คาถาคริสต์มาสครับยอดนิยมเลยนะแล้วก็ชุดอนุบาลฟุตบะครับผม option ลดแร่ไปกระดิ่งทองคริสต์มาส ประมาณนี้ เดี๋ยวจะพา10ตัวนี้นะ ไปลุย PVP กัน ขนนกเป็นยังไง11ขนเล่นได้5รอบนั่นเองนะฮะลุยเลย รอบแรกที่เจอนะครับผมก็ใส่เลยแล้วกันนะครับผม เขาไม่มีกันบินด้วยว่ะ เราก็จะเอาตัวบินเป็นหลอยเลยไหม ไปครับตัวบินหลอยเลย กบบินพังงาดอยู่หน้า A แล้วกบบินป้าบนี่ไงบินเอาไว้ดิ ไปแล้วบินไปไกลแล้วครับครึ่งสนามแล้วครับกบบินของเรานะฮะ ไป โอ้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 พื้นดินเขาอาจจะเก่งก็ได้นะเราใส่มา5ตัวแบบนี้นะครับเสียวเสียวอยู่ เสียวพื้นดินเขาแข็งนี่แหละ แข็งแกร่งนะฮะ กบสู้เขา ปั๊บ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  ยื้อไว้ยื้อไว้ให้กบจิกให้กบจิกนะฮะ ให้กบจิกป้อมไปเรื่อยๆนะครับผม ยื้อไว้ยื้อไว้พื้นดิน เขาพัดมาเราก็พัดกลับไปเลยละกันนะฮะ มิสไซลง ตูมเต็มคาราเบลครับผม ลูกไฟลงต่อดิ เอามา กบบินบินไปจิกป้อมลูกกบ เอ้ยได้อยู่นะชนะแน่นอนครับกบจิกแรงแล้วครับเลือดเดือดครึ่งเกินครึ่งหลอดแล้วนะ กบจิกลูกกบจิก <laughs> มีแต่ไก่จิกพี่อาร์เรียกกบจิก อินดี้ดีมาท้องฟ้าสดใสรอบแรก ไปต่อนะครับ ไม่มีการบินอีกแล้วแต่ว่าเสียวอยู่นะ เขาเล่นสายหนืด4ตัวอย่างเงี้ย เสียวอยู่เสียวอยู่ อาจจะแพ้ได้เลยนะแต่อยากลองเหลือเกินมา ไม่มีตัวบินก็ เอ้ยเขาไม่มีการบินนะแล้วก็กบจิกเหมือนเดิม มาเลยครับผมตัวบินพิอาร์ตไปแล้วนะฮะ แต่พื้นดินไม่รู้นะเขาค่อนข้างเมตาอยู่นะ พื้นดินเขาอาจจะแกร่งกว่าเรานะครับผม แต่ลองดู เราแบบสายหลอยนะครับ สายหลอยใครไม่มีการบินนี่เราหลอยเราหลอยเลย จับแข็งไปเลยยืนนิ่งๆไว้ก่อนลูกยืนนิ่งๆไว้ก่อนยื้อกันไปนานๆหน่อยให้กบเราได้จิกสักหน่อย กบจิก พัดกลับไปก่อนนะฮะพัดกลับไปก่อน เราก็จะยิง missile ต่อยิง missile โอ้ มันยิงตรงนี้ล่ะ กดอมตะครับ กบพีอาร์จะรอดไหมเนี่ยกบพีอาร์ กบบินไหมลูกกบบินไหมอนูบิสยื้อไว้อนูบิสโอลิเวอร์ยืนนานๆหน่อย ตัวชนยืนนานหน่อยตัวชน ให้กบบินไปถึงหน้าป้อมแล้วเอาแล้วครับเอาเรื่องแล้วครับกบพีอาร์สำแดงฤทธิ์เดชแล้วครับ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเกินครึ่งหลอดแล้วครับ มาได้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  นั่นแหละ <laughs> กบสายหลอย พื้นดินสูสีนะสูสีกันอยู่เมื่อกี้ ได้อยู่ได้อยู่สายหลอย ลืมพาไปดูเกียร์กบเลยเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวพาไปดูเกียร์กบกันอีกรอบ ทีนี้ ทีมนี้ก็สายหนืด พิชเชอร์นะครับมายากลแล้วอาม่านะครับผม สายหนืด3ตัว อ่ะตัวนี้มีบินนะ เราจะไปทำการสอยตัวบินสักนิดนึงรอบนี้เราห้ามใช้บินนะครับเราจะไปสอย ไปลุยกัน ปั๊บปั๊บปั๊บ เอาละเดี๋ยวตี PVP เสร็จก่อนนะเดี๋ยวจะพาไปดูเกียร์กบบินพีอาร์นะครับผม แล้วก็เกียร์นี่ด้วยเนาะเกียร์หมากรุกก็ยังไม่ได้ให้ดูเนาะโอเคตัวกันบินนะครับ ตัวกันบินก็เฟี้ยวอยู่นะ ตอนแรกให้ดูแค่เกียร์10ตัวบนหน้าจอนะฮะ เอาละ ตัวบินตัวบิน จับแข็งไป นี่แม่มดนี่มันแสบนะเนี่ย มันไม่โดนดีดออกไปหน่อยดิ มันจิกป้อมอะไรเราแถวนี้เนี่ยแม่มดโดนดีดออกไป โดนดีดออกไปโดนดีดออกไป กดคูณ2เลยแล้วกันครับ ผืนดินเราน่าจะได้เปรียบอยู่หรือเปล่า พัดกลับก่อน เอาละ สู้เขาสู้เขา พูดถึงผมใส่รองเท้าให้จอมานลีมูรูนะครับ เดี๋ยวมาดูแร่กัน แร่จอมานลีมูรูเท่าไหร่นะฮะ685ก็ถือว่า ได้อยู่ไม่เยอะเท่าไหร่นะ ไม่เยอะเท่าไหร่โอเคครับชนะครับผม ได้อยู่ได้อยู่ ไม่ได้แบบว่าเป็นพันอะไรอย่างเงี้ย มันก็พอได้ครับ ลดแร่ไป2จุดนะลดแร่ไป2จุดไอ้รองเท้าช่องกลางนี่เต็มๆเลยไม่ได้ลดแร่นะครับไปลดแร่ช่องท้ายเลือก option ลดแร่ไปอีกปลอกแขนเดียเน่ ประมาณนั้นนะฮะ ได้อยู่ได้อยู่ ลุยต่อ รอบนี้ทำไมเขาใส่2ตัวนี้มาวะ หรือเขาแบบจะแบบว่าให้เราแบบล่อตาล่อใจให้เราเข้าไปตีแล้วเขาแบบเกียร์แน่นหรือเปล่า เป็นไปได้นะ เดี๋ยวลองหน่อยแล้วกันนะครับ ใส่อะไรมาเนี่ย <laughs> ตัวอันต้า7ดาว5ดาวอะไรอย่างนี้เหรอ เอามาลุยกันนะครับ ยีราฟกับลีอานะ เอามาล่อตาล่อใจเราแต่เขามีตัวบินนะครับ กูซานต้านะครับเราต้องทำการสอยตัวบินอีกสักรอบหนึ่ง มา ลุยต่อลุยต่อนะครับผม โบบะโบบะโบบะ อย่ารองเท้าเร็วนานนี่แจกบ่อยเหลือเกินนะฮะ แจกบ่อยมาก มี5คู่มี5ข้างนะ มี5ชิ้นแล้วเนี่ย เรียกเป็นคู่ก็ไม่ได้คู่มันต้อง2อันนะ เรียกเป็นชิ้นแล้วกันเลย จับน้ำแข็งไปนะครับผม อุ้ยหนักหน่วงเอาเรื่องครับ ทีมนี้แบบว่าดุนะดุจริงครับผม ดุอยู่นะ มันเหมือนว่าล่อตาล่อใจเราเข้ามาให้เราเข้ามาตีนะครับแต่เกียร์เขาน่าจะแน่นนะแต่เราก็ใช้ไอเทมแก้ทางได้อยู่ มา ชนะละ ชนะไปรัวๆเลยเนี่ย ชนะไป4รอบแล้วครับ รอบสุดท้ายนะครับ ทีมนี้1 2เจอตัวบินอีกแล้วครับเจอตัวบิน2ตัวด้วย มา ใส่มา2ตัวแบบนี้เราก็ต้องจัดเขาหน่อยแล้วกันนะครับผมใช้หมากลุกเหมือนเดิม หมากลุกไปสอยเลยแต่จะสอยกบไม่ค่อยแรงนะฮะ กบมันแบบแพ้ทางกันนะผม คือเราเป็นตัวกันบินธาตุไฟอ่ะหมากรุกธาตุไฟนะแต่ว่ากบมันเป็นธาตุน้ำ เราอาจจะยิงกบไม่แรงนะครับอาจจะยิงกบไม่แรง กบก็อาจจะถึกทนทานนิดนึง แต่พื้นดินเราน่าจะได้เปรียบหรือเปล่า รอดูก่อนนะ เฮ้ยทำไมเขาแน่นวะพื้นดินเขาแน่นยังวะ งานเข้าแล้วพื้นดินเขาดันมาเร็วยังวะ เฮ้ยเกียร์เขาแน่นทั้งบนทั้งล่างเลยด้วยเนี่ย งานเข้าแล้วพี่อาร์ต งานเข้านะครับ จะดันออกไหมเนี่ย ไปดิไปดิไปดิลูกไปดิ สู้เขาดิลูกดันกลับดันกลับดิกดคูณ2เลยแล้วกันนะครับ โอ้ยเขาฝั่งนู้นเขาแน่นว่ะ มีไก่ทองด้วยโอ้ยปลาไก่ด้วย งามไส้นะครับ อาจจะแพ้ได้นะครับตานี้ พายุพัดออกไปก่อน เรียบร้อยครับสรุปแพ้ <laughs> อู้ไก่ทองเนี่ยแซบ เดือนนี้ไก่ทองมาแรงนะครับมาแรงมาก สู้ไม่ได้เลยเนี่ย โอ้โหพิชเชอร์นะครับผม พิชเชอร์ก็ดีนะ reset skill นะครับ แสบแสบเอาเรื่องเลยครับทีมนี้ ท้องฟ้ามืดดำเลยยามแพ้นะครับผม ขอดูเกียร์คู่ต่อสู้ก่อนนะฮะทีมแรกที่เราชนะมาเป็นไง เอ้ยได้อยู่นะ แต่เขาใส่5ตัวเราก็เลยหล่อยป้อมนะตัวนี้ ทีมนี้ถัดไป L93 ครับผม ทีมนี้ก็เกียร์สวยอยู่ แต่เราก็หล่อยป้อมเหมือนเดิมนะครับ ทีมถัดไปนะครับผม ทีมนี้เขาเล่นตัวบินนะอันนี้เราก็ไปสอย หม้อมานะครับ แม่มดทำยาเสน่ห์ โอเคทีมถัดไปครับ L66 อันนี้แบบว่าใส่ตัวล่อตาล่อใจให้เข้าไปตีเขานะฮะ โอเค และทีมสุดท้ายนะครับ เราแพ้มาดูเกียร์หน่อยสิ นี่ไงเจอของจริงเต็มคาราเบลแล้วครับผม เกียร์ต้า100นะครับ นี่สวยๆใสๆเลยนะครับผม สุดจัดอ่ะ ชนะ4ครับแพ้1ไปดูเกียร์ทีมเราบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูเกียร์ตัวบินของผมนะ จัดไว้ตัวบินจัดไว้ทีม4นี่ครับเกียร์ตัวบินนะครับ กบบิน ดาบเขี้ยวศูนย์ มีความเร็วการเคลื่อนที่ รองเท้าปีกเมฆความเร็วการเคลื่อนที่ และช่องท้ายนาฬิกาความเร็วการเคลื่อนที่ ใส่ลงไปเลย ความเร็ว3ช่อง บินแบบรวดเร็วทันใจ ต่อไปหมากรุกนะครับตัวกันบินเมื่อกี้ที่ผมเล่นนะครับ ปืนชั้นเยี่ยมเลียวนาด ยิงแรงน่าดูเลยครับ option โจมตีไกล มาดิ ซัดปิวมันอะ เนี่ยยิงแรงอยู่นะ ชุดฮาโลวีนครับ แล้วก็ช่องท้ายนะหูฟางเลียวนาด อันนี้เป็นเกียร์ใหม่นะฮะเกียร์ใหม่ที่เพิ่งมานะครับ เพิ่มความเร็วในการโจมตี N option นะครับ เกียร์8ดาว แบบใหม่ ใส่ที่มี skill เนี่ย ตัวละครที่มี skill ความเร็วโจมตีก็จะบวกเพิ่มได้อะไรประมาณนี้นะฮะ โอเค ประมาณนี้ ส่วนขนนกที่เราเปิดได้จาก part นะค่อนข้างเยอะนะครับ522 ขน เดี๋ยววันนี้ผมขอตัวไปฟาร์มต่อก่อนนะไปละลายขนนกเล่นก่อน วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับบ๊ายบายไปฟาร์มและ ไป